ในโลกที่เหล่าสิ่งมีชีวิตติดเชื้อและกลายพันธุ์ ยังมีสถานที่ที่ถูกทิ้งไว้เพื่อรอการมาสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นหอสังเกตการณ์โบสถ์ที่ถูกทิ้งร้าง แต่ทุกสิ่งเทียบไม่ได้เลยกับแลบบาบาดอน ศูนย์วิจัยเชื้อโรคที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่กระจายของเชื้อปรสิต และนี่คือ Minecraft Parasites เอาชีวิตรอด 100 วันในโหมด Hardcore ในโลกที่เต็มไปด้วยปรสิต ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลามีคอนเทนต์ออกใหม่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มวันที่ 26 กันเลยค่ะ หลังจากผ่านไป 25 วันด้วยความยากลำบากวันนี้วันที่ 26 แล้วค่ะ กิฟเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการ craft pickaxe เพชรและเดินย้อนลงไปในเหมือง ภารกิจของกิฟคือขุด obsidian และเอาไปทำโต๊ะ enchant นั่นเอง พอขุดได้แล้วจะกลับขึ้นไปก็กระไรอยู่กิฟก็เลยขุดเลาะๆข้างๆลาวาแล้วก็แจ็คพอตค่ะ คุ้มจริงๆที่ลองเลาะหินดู แต่สงสัยกิฟจะอยู่นานเกินไปหน่อยขึ้นมาอีกทีก็เป็นช่วงสายของวันที่ 27 ซะแล้วไหนๆวันนี้ก็สงบสุขดีกิฟก็เลยทำบันไดทางขึ้นเหมืองให้เสร็จ แล้วไปติดตั้งประตูฟาร์มก่อนจะมาทำโต๊ะ enchant ส่วนหนังสือที่กิฟไปโดมาจากที่ต่างๆ ก็พอจะทำชั้นหนังสือได้ 9 ชั้น อุ๊ย เสียงอะไรวะมืดแล้วเหรอเนี่ย รีบนอนก่อนละกัน วันต่อมากิฟใช้พื้นที่ว่างที่เคยเป็นห้องครัวเก่า เอามาทำเป็นห้องสมุด ในตอนที่กำลังเล็งอยู่ว่าจะ enchant อะไรก่อนหรือหลังหรือบวกอะไรดี กิฟก็พบว่าคันธนูมันสุ่มติด infinity แต่ว่า enchant ไม่ได้เพราะว่า lapis กิฟไม่พอ กิฟจึงตัดสินใจตรงดิ่งกลับลงไปในเหมืองอีกครั้ง แล้วคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมคะ คือแบบด้วยความที่ว่า mod นี้มันเป็น mod ที่อันตรายมาก ตัวปรสิตบางตัวสามารถตบเราทีเดียวตายได้ กิฟก็เลยใช้ความระมัดระวังแบบสูงมากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการอยู่ในเนี้ย นานมากๆเลยเพราะกิฟกะว่าจะหาแร่ไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ากิฟจะได้ไม่ต้องกลับลงมาหาแร่เพิ่มอีก วันที่ 33 กิฟกลับขึ้นมาด้านบนก็พบกับสายฝนที่มันโปรยปลาย ทั้งที่ฝนก็ตกแถมกิฟหายไปก็ตั้งหลายวัน แต่ผักที่กิฟปลูกต้นแตงโมที่กิฟลงต้นกล้าไว้มันยังไม่โตเลย นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกให้กิฟได้รู้ว่าตอนนี้น่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เอ๊ะหรือจริงๆมันแค่ไม่ generate world เพราะกิฟลงไปลึกเกินไปว่ะกิฟทำการเอาของที่ได้มาเก็บใส่กล่องแร่บางส่วนก็เอาไปเผา แล้วก็ไม่หยุด enchant ของตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก แต่ดูเหมือนว่ากิฟจะตั้งหน้าตั้งตา enchant นานไปหน่อย รู้ตัวอีกที กิฟก็โดน damage จากความหนาวเข้าเล่นงาน แถมร่างกายหนาวขนาดนี้นอนก็นอนไม่ได้กำลังลนลานว่าจะเอาอะไรมาเผาเพื่อให้เตาทำงานอุณหภูมิตรงนี้จะได้อุ่นขึ้น กิฟก็นึกขึ้นได้ว่าเออเรามีไฟแช็กอยู่นี่หว่า กิฟก็เลยจุดไฟใส่พื้นแล้วก็ยืนย่างตัวเองอยู่แป๊บหนึ่งจากนั้นกิฟก็ได้ยินเสียงซอมบี้ธรรมดากำลังทุบประตูอย่างรุนแรง ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ๆค่ะ เพราะว่าในโหมด hardcore ซอมบี้สามารถทุบจนประตูบ้านเราแตกได้ พูดยังไม่ทันขาดคำกิฟก็ได้ยินเสียงประตูบ้านแตก โชคดีที่กิฟเอาหินวางบล็อกประตูเอาไว้ก่อน โหแล้วดูดิคะ โคตรเยอะอะนี่ไม่ใช่ zombie apocalypse นะ มาผิดโปรเจกต์หรือเปล่าคะพวกคุณ และพอเคลียร์เสร็จ โอ้โห คุณผู้ชมดูนี่ดิคะ โอ้โห EXP เพียบเลย มันเยอะขนาดไหนลองจินตนาการดูกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ตีหน้าประตูเนี่ยมันเห็นได้แค่ทีละนิดเท่านั้นเลยใช่ไหมล่ะ กิ๊บยื่นหน้าออกไปชะเง้อมองที่ประตูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้าน โอ้แม่เจ้า ไอตัวใหญ่มันมาได้ยังไงเนี่ย เอาละอีกฝั่งหนึ่งมีเสียงระเบิด โอ้โห เห็นเงาก็รู้เลย คิดว่าใช่ นั่นไง อุ้ยกิ๊บโดนล้อมทุกทิศทางแล้วป่ะเนี่ย แต่ฝั่งนี้ยังพอใช้ได้อยู่ในแค่ตัวปรสิตธรรมดาเท่านั้นเอง อ่ะแตกอ่ะ ไม่รู้ว่าเพราะพวกมันเห็นกิ๊บสงบสุขอยู่หลายวันหรือเปล่าก็เลยยกพวกกันมานะคะ แต่แบบมันมาอย่างกับนัดกันมาเลยนะคะเนี่ย โอเคมีแค่ฝั่งแปลงผักนะคะ ที่ไม่มีตัวอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ๊ยเดี๋ยวกิ๊บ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  คุณเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไหมคะ คือตอนนี้กิ๊บรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ โอเค เราจะพยายามลืมภาพเมื่อกี้ไปกันแล้วกันนะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว กิ๊บมองเจ้าตัวใหญ่ที่อยู่หลังบ้านได้อย่างชัดเจน ถ้าเป็นก่อนหน้านี้กิ๊บคงไม่รู้จะทำยังไงดี แต่ตอนนี้กิ๊บมีธนูแล้วค่ะ ถึงแม้มันจะไม่ได้มี buff ยิงแรงอะไร แต่อย่างน้อยมันก็ infinity นะคะ <laughs> กิ๊บจะยิงมันจนกว่ามันจะตายเลยเดี๋ยวคอยดูดิ แถมไม่ต้องกลัวว่าลูกธนูจะหมดด้วย โอ้โห มันโกรธด้วย โอ้โห แล้วดูคะ ดูเหมือนว่ามันโกรธแล้วมันจะสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้นะคะเนี่ย เรียกปรสิตธรรมดาเนี่ย โอ้ my god คิดว่าขามันน่าจะติดโคลนอะไรอยู่แน่ๆเลยค่ะมันถึงเดินมาไม่ได้ โอ้โห ดูดีลูกน้องมันเดินมาแล้ว แต่ก็กว่าจะมาถึงอะเนาะ นี่แน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห โอ้โห อุ๊ย อุ๊ยติดถึงได้ไงอะ มันล้วงมือเข้ามาแน่เลยค่ะ มือมันยาวอะ นี่แน่ อะไรก็ได้อย่ามีหนอนก็พอ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย มันไม่ติดโคลนแล้วเหรอ เฮ้ย มันเข้ามาได้ไง เดี๋ยว มันมาได้ไงอะเฮ้ย เฮ้ย มันไม่ได้ติดโคลนแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย ตัวใหญ่มากเลยอะ กิ๊บว่ากิ๊บโดนทีเดียวตายแน่เลยอะไงเนี่ย ไม่ได้การแล้วค่ะ กิ๊บหาอะไรกินให้อิ่มท้องก่อนแล้วกัน คือจริงๆต่อให้อิ่มกิ๊บก็ว่ากิ๊บไม่น่ารอดนะโดนมันตีอะ โอ้โห โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะ มันคือบอสหรือเปล่านะคะ ถ้ากิ๊บจำไม่ผิดจากข้อมูลที่มีคนแนะนำมา เขาบอกว่ามันเป็นบอสด้วยนะคะ หรือไม่ก็เป็นแบบ mini boss อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วกิ๊บต้องมาตีในวันแรกๆแบบนี้เหรอ โอเค และในที่สุด กิ๊บก็สามารถกำจัดมันลงไปได้ อุ้ยนานมากเลยอะไม่ไปยืนหลบๆอยู่ อุ๊ย อุ๊ย นั่นซอมบี้หมาใช่ไหม ยี่หมาติดเชื้อ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยมันเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันกัดแรงมากอะเดี๋ยวนะเราใส่ชุดเกราะเพชรแถมเอชาแล้วนะ โอ้ my god โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ไม่ตายว่าตัวใหญ่ ไม่ตายว่าตัวใหญ่ แต่จะตายเพราะหมา โอ้ my god กิ๊บยืนเคว้งคว้าง เอาหลังพิงกำแพงเพื่อหาที่พึ่งทางจิตใจ เกือบจะไปสวรรค์อีกแล้ว จากนั้นกิ๊บก็มาเคลียร์ปรสิตที่เหลืออยู่ แล้วก็เดินสืบหาที่มาของเจ้าตัวใหญ่ว่ามันมาได้ยังไง คือจู่ๆมันไม่น่าจะมา spawn เกิดติดบ้านกิ๊บแบบนี้ได้ถ้าไม่มีสาเหตุอะโอ้ โอ้โอ นี่ไงล่ะคะสาเหตุ มันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กิ๊บลองออกมายิงตอดมันจากระยะไกล มันก็ยิงเข้าอยู่นะ แต่มองไม่เห็น damage เลยค่ะ และดูสภาพเจ้าหน่อปรสิตต้นนี้มันน่าจะอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะ มันดูไม่ใช่หน่อที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเลยอะสงสัยมันแอบมางอกตอนกิ๊บลงไปในเหมืองแน่ๆเลย ที่ต้นแตงโมแล้วไม่โต หน่อนี่เสือกโตแทนอะไรวะ ยิงยังไงมันก็ไม่ตายสักทีกิ๊บก็เลยเดินกลับเข้าบ้านก่อนไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการมันใหม่ดีกว่า ตอนนี้มันเย็นมากแล้วไม่อยากเสี่ยงนะคะ กิ๊บ craft แอปเปิลทองกะไว้กินในเวลาฉุกเฉิน คือตอน SCP มันช่วยกิ๊บได้แต่กิ๊บก็ไม่รู้นะว่าใน Parasite มันจะช่วยอะไรกิ๊บได้หรือเปล่า เช้าวันต่อมากิ๊บถือถังลาวาไว้ เตรียมตัวจะไปล่าใส่หนออ่อนปรสิตเต็มที่ แต่ทว่า เอ๊ะมัน เอ้า มันไปไหนอะ เอ๊ะ เอ้า มันตายแล้วเหรอ เอ้าเอ้ยเดี๋ยวนะมันตายได้ไงอะ เอ๊ะ เมื่อวานกิ๊บตีมันไม่ตาย แล้วกิ๊บก็กลับเข้าบ้านอะ เฮ้ย เอ้า เอ๊ะมันหรือมันระเบิดตัวเองเหรอ เอ๊ะหรือธนูเราติดไฟ เอ๊ะธนูเราก็ไม่ได้ติดไฟนี่ มันโดนอะไรตายอะ ไม่รู้ละค่ะ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวกิ๊บขอทุบพื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ใครรู้ว่ามันตายได้ยังไงก็พิมพ์บอกกิ๊บได้นะคะ คือตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยค่ะว่ามันตายได้ยังไง หรือว่ามันจะมีระบบ shutdown ตัวเองจริงๆกันแน่นะ เช้าวันที่ 36 หลังจากเก็บข้าวของและเตรียมตัวออกเดินทาง ก็ได้เวลาที่กิ๊บจะไปสำรวจโลกกว้างแล้วค่ะ คราวนี้กิ๊บจะไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่เคยไปทุกที เป้าหมายของกิ๊บคือการหาแลบหรือศูนย์วิจัยเชื้อปรสิตให้เจอให้ได้ วิ่งมาสักพักกิ๊บก็เจอสิ่งก่อสร้างสีดำขนาดใหญ่ ที่ดูแล้วมันน่าจะไม่ใช่แลบอะนะคะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นศาลเจ้า หรือเป็นวัดอะไรแบบนี้หรือเปล่า พอเข้ามาดูใกล้ๆกิ๊บก็เห็นมีท่าเรือ แล้วก็ปรสิตจำนวนหนึ่งยืนเฝ้าตัวอาคารอยู่ โอ้โห แล้วมันมีตัวบินได้ด้วยนะคะ ตัวอะไรน่าเกลียดจังเลย ปรสิตถุงอัณฑะเหรอ ภายในกล่องข้างๆท่าเรือมันมีปลาและเบ็ดตกปลาถูกทิ้งเอาไว้กำจัดปรสิตที่อยู่ด้านนอกตัวอาคารเสร็จกิ๊บก็ค่อยๆเดินเข้าอาคารอย่างระมัดระวังจะว่าไปเมื่อกี้กิ๊บเหลือบไปเห็นไม้กางเขนด้วยนะคะ กิ๊บว่าตัวอาคารนี้น่าจะเป็นโบสถ์แน่ๆเลย ภายในโบสถ์นี้มีทั้งบันไดวนขึ้นและบันไดวนลง แต่กิ๊บได้ยินเสียงปรสิตชัดมาก แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะดังมาจากข้างบนนะคะ ส่วนทางลงไปเนี่ยกิ๊บว่ามันต้องเป็น dungeon อีกแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นกิ๊บขอไม่ลงไปดูก็แล้วกันนะคะ กิ๊บค่อยๆเดินขึ้นมาบนชั้น2อย่างระมัดระวัง ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีประมาณ 3-4 ชั้นนะคะ บนชั้น2ยังไม่มีตัวอะไร แต่เสียงปรสิตที่ดังมาจากชั้นบนนี่ค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆ กิ๊บวนดูรอบๆชั้น2นอกจากชั้นหนังสือที่วางทั้ง4มุมแล้ว ในกล่องก็ยังมีหนังสืออีกเต็มไปหมดเลยรวยความรู้เลยค่ะบอกตรง แล้วคุณผู้ชมจับตาดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะคะ กิ๊บเห็นแล้วค่ะว่ามีปรสิตอยู่ที่ชั้น3มากกว่า1ตัวแน่ๆ ในขณะที่กิ๊บกำลังจึกจักจึกจักกับมันอยู่นั่นเอง จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อุ๊ยอุ๊ยหลุด ชิบหายแล้วมัน โอ้โหตีโคตรแรงตีโคตรแรง โลจ้าโอ๊ยตายแน่กิ๊บจะรอดจากสถานการณ์นี้ยังไง โอ๊ยต้องใช้จังหวะเดี๋ยวนะต้องใช้จังหวะค่ะ เฮ้ยถ้าพลาดตายพลาดคือตายหนึ่งดอกคือตายแน่ โอ๊ย กิ๊บ ไม่ตาย ไม่ตาย เราไม่ตายเราไม่ตายได้ยังไงเนี่ยแต่เราไม่ตาย โอ๊ย แล้วแอปเปิลทองมีก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะโอ้จังหวะมันไม่ได้จริงๆค่ะโอ๊ยหัวใจจะวายกิ๊บนอนแม่งเลยละกันหัวใจจะวายมากอะ กิ๊บบอกคุณผู้ชมตรงๆเลยนะคะคือจังหวะนะกิ๊บไม่คิดว่ากิ๊บจะรอดค่ะคือกิ๊บมั่นใจว่ากิ๊บต้องตายแน่ๆตาย 100% ตายแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยอะค่ะแต่ว่าก็คือมันรอดได้ยังไงกิ๊บก็ยังงงตัวเองค่ะมันเหมือนแบบคือกิ๊บ <laughs> มันเป็นปาฏิหาริย์เหรอกิ๊บอันนี้กิ๊บไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่า เฮ้ย ไม่ตายเฉยเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหคุณ แล้วคุณดูโล่ของกิ๊บสิคะโอ้โหคืออีกทีเดียวคือมันแตกแน่ๆเลยค่ะโอ้โหแล้วถ้ากิ๊บจัดการสถานการณ์เมื่อกี้ช้ากว่านี้อีกแค่วินาทีเดียวกิ๊บว่าโล่แตกพร้อมกับร่างกายของกิ๊บแน่ๆเลยค่ะคือไปหวันน่ะจากนั้นกิ๊บก็เดินขึ้นมาสำรวจที่ชั้น3ซึ่งไม่มีอะไรเลยและกิ๊บก็ปีนต่อขึ้นไปที่ชั้น4ซึ่งก็ไม่มีอะไรเหมือนกันโถเอ้ยนึกว่าจะมีสมบัติอะไรให้เก็บซะอีกกิ๊บมองลงไปด้านล่างเห็นสิ่งไม่พึงประสงค์อุ้ย เห็นแล้วขนลุกยิงทิ้งแม่งเลยแล้วกัน ดอกเดียวดับอุ้ยโอ้ยขนลุกจะไปซูมดูมันทำไมวะเราด้านข้างของตัวโบสถ์มีสุสานด้วยค่ะแถมพอมองดูดีๆแล้วมีหน่ออ่อนปรสิตงอกอยู่ใกล้ๆด้วยกิ๊บก็เลยอาศัยจุดที่กิ๊บอยู่ยิงตอดมันไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็กำจัดมันได้สำเร็จพอเคลียร์อะไรเสร็จกิ๊บก็ออกมาที่สุสานเริ่มลงมือขุดเช็คทุกหลุมดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในหลุมหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีกระทั่งศพอะคิดดูแล้วกันจากนั้นกิ๊บก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอเข้ากับซากอะไรบางอย่างแล้วก็มีป้ายปักแจ้งเตือนอะไรบางอย่างด้วยซึ่งกิ๊บก็ไม่รู้นะคะว่าเขาแจ้งเตือนอะไรอะเพราะว่าป้ายที่ปักมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะค่ะถ้าใครรู้ว่าเป็นภาษาอะไรหรือแปลข้อความออกก็ฝากคอมเมนต์บอกกิ๊บใต้คลิปให้หน่อยนะคะด้านในมันเป็นแท่งสีม่วงแหลมๆเหมือนกับที่กิ๊บเคยเจอในถ้ำก่อนหน้านี้และติดๆกันก็มีซากกำแพงน่าจะเป็นกำแพงบ้านนะคะถ้าให้กิ๊บเดากิ๊บว่าบางทีเชื้อปรสิตมันอาจจะลุกลามและเจ้าของพื้นที่ที่เคยอยู่ตรงนี้ก็คงจะรับมือมันไม่ไหวก็เลยเผาบ้านของตัวเองหรือระเบิดบ้านของตัวเองทิ้งแล้วก็หนีไปหรือเปล่ากันนะอันนี้กิ๊บก็มโนเนาะกิ๊บวิ่งต่อมาอีกหน่อยก็เจอศาลาตอนนี้ก็เย็นมากแล้วกิ๊บก็เลยปีนขึ้นมาบนยอดศาลาแล้วก็ปูที่นอนนอนมันตรงนี้นี่แหละกิ๊บเดินมาเจอบ้านแม่มดที่โดนโคลนถล่มทับดูจากสภาพแล้วแม่มดคงจะซีมงเท่งไปแล้วนะคะเดินลัดเลาะเข้าป่ามาสักพักกิ๊บก็เจอเข้ากับหอสังเกตการณ์พอวิ่งเข้ามาใกล้ๆกิ๊บก็สังเกตเห็นว่าข้างๆหอสังเกตการณ์มีอะไรก็ไม่รู้กลมๆขาวๆตั้งอยู่ด้วยคือบอกตรงๆนะคะตอนกิ๊บเห็นแวบแรกกิ๊บนึกภาพอุปกรณ์วิเศษของโดเรมอนที่เป็นเต็นท์สำเร็จรูปอะค่ะ ไม่รู้คิดไปอย่างนั้นได้ยังไงอะข้างในนี้ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่พื้นที่กลมๆกลวงๆว่างเปล่า พอมาดูอีกครั้งตอนตัดต่อกิ๊บว่าอันนี้น่าจะเป็นเสมือนแท้งน้ำละมั้ง จากนั้นกิ๊บก็ปีนขึ้นไปบนหอค่ะ กิ๊บบอกเลยนะ บันไดเนี่ยแม่งโคตรชันเลย กิ๊บไม่เคยเจอบันไดที่ไหนชันขนาดนี้มาก่อน ถ้าไม่เดินแบบย่องๆนะกิ๊บว่ากิ๊บร่วงลงไปข้างล่างแน่ ยังไงทุกคนตาลายหน่อยนะคะ พอขึ้นมาถึงชั้นบนสุดกิ๊บก็เจอเตียงพร้อมกับกล่องหนึ่งอัน ในกล่องนั้นก็มีอาหารอยู่จำนวนหนึ่ง แม้จะรู้สึกผิดหวังหน่อยๆกับของในกล่องแต่วิวบนนี้ก็ดีใช่ย่อย กิ๊บพยายามมองไปรอบๆดูว่ามีเบาะแสของสิ่งก่อสร้างอื่นอีกไหม แต่ก็ไม่พบอะไรเลยค่ะ กิ๊บมองลงไปด้านล่าง เห็นอะไรก็ไม่รู้สี่เหลี่ยมอยู่ใต้หอพอดี ตอนแรกกิ๊บมองว่ามันเป็นสระน้ำนะคะ แต่พอคิดดีๆแล้วกิ๊บว่ามันไม่น่าจะใช่นะ ว่าจะลงไปสำรวจทันที แต่ว่าของในตัวกิ๊บก็แน่นๆ กิ๊บก็เลยเปิดกล่องว่าจะทิ้งของที่ไม่ต้องการไว้ในนี้ แต่สายตากิ๊บก็เหลือบไปเห็นของสิ่งหนึ่งที่กิ๊บไม่ได้หยิบออกมาตอนแรก กุญแจเหรอ กิ๊บว่ากิ๊บน่าจะต้องเอาไอ้นี่ติดตัวลงไปด้วยนะคะ ไม่แน่สิ่งที่กิ๊บเห็นข้างล่างเมื่อกี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับไอ้นี่ก็ได้ กิ๊บเทน้ำแล้วปีนลงมาจากบนยอดหอ กิ๊บว่าข้างในนี้ต้องเป็นห้องเก็บของแน่ๆ กิ๊บเอากุญแจแปะที่ประตูแล้วเปิดเข้าไป โอ้ my god ผิดคาดค่ะ มันเดินเป็นทางลงไปข้างล่าง โอ้โห กิ๊บว่า dungeon อีกแน่ๆเลยอะแต่เอาจริงนะคะ ต่อให้ไม่มีกุญแจเนี่ย กิ๊บก็คงเจาะเข้ามาได้อยู่ดีอะ อุ้ยคุณผู้ชมคะ มันไม่ใช่ dungeon อะ โอ้โห แต่มืดแล้วกิ๊บไม่มีท็อตด้วยนะ อ๋อใช่ เดี๋ยวถือท็อตตรงนี้ละกัน โอ้โห ผิดคาดเลยค่ะ ตอนแรกกิ๊บนึกว่าจะเป็น dungeon แต่จากที่ดูแล้วมันน่าจะเป็นที่หลบภัยมากกว่านะคะ และที่เตียงด้านในสุดกิ๊บก็เจอกล่องด้วย <laughs> แต่กิ๊บระแวงค่ะ กิ๊บกลัวเปิดแล้วมันระเบิดนะ กิ๊บขอทุบเช็คก่อนแล้วกันนะ โอเค ไม่มีอะไรไหนดูสิ โอ้ ของข้างในใช้ได้เลยค่ะ มีรองเท้าเพชรแล้วก็เพชรมาให้อีก4เม็ดแน่ ตรงกลางห้องมีเตาสำหรับให้ความอบอุ่นคนข้างล่างนี้ด้วย โชคดีนะคะที่ยังมีถ่านเหลืออยู่ เพราะว่ากิ๊บไม่มีท็อตพอดีเลย พอเดินออกมาก็พบว่าข้างนอกมันมืดซะแล้ว กิ๊บก็เลยเดินย้อนลงมานอนพักที่นี่1คืน รุ่งเช้าว่าจะเดินออกไปเลย แต่ก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องซ่อนอยู่อีก1อันนี่นา แล้วคุณผู้ชมดูสิคะนี่กิ๊บเกือบพลาดอะไรไปเนี่ย พอออกมาด้านนอกกิ๊บก็เดินโตเต๋ในป่าอยู่สักพักกิ๊บก็เจอหมู ไม่ใช่สิ กิ๊บว่านี่ไม่ใช่หมูค่ะ มันเคยเป็นหมูนะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หมูแล้วอะโอเคตาย โอ้โห เดี๋ยวนะหัวเดินได้ อีน่าขนลุกมากอะจากนั้นกิ๊บก็เดินโตเต๋อีกสักพักใหญ่เลยค่ะ และแล้วในที่สุดกิ๊บก็ได้พบกับ อุ๊ย อุ๊ยนั่นตึกปะ อุ๊ยคุณผู้ชม อันนั้นแลบหรือเปล่านะแลบที่เราตามหาใช่ไหมโอ้โห แล้วใกล้ๆมีบ้าน dungeon ด้วยนะ ก่อนเข้าไปดูในแลบกิ๊บขอเข้าค้นบ้าน dungeon ก่อนแล้วกันนะคะ กล่องในบ้าน dungeon ก็มีของตามนี้เลยค่ะ เอาจริงๆที่ดูดีที่สุดก็คงจะเป็นขวานเพชรละมั้ง แต่ว่าขวานเพชรเนี่ยนะ คือมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยค่ะ คืออย่างน้อยถ้าเป็นหมวกเพชรอะไรเงี้ยจะได้ครบเซตไปเลย พอเก็บของออกมาจากบ้าน dungeon เสร็จ กิ๊บก็ว่าจะเข้าไปดูในแลบเลย แต่มาคิดอีกที ถ้าเราบุ่มบ่ามเข้าไปตอนนี้กิ๊บว่าไม่น่า work นะคะ ดูดิคะโล่ของกิ๊บมันแดงขนาดนี้ ถ้าโดนทีเดียวก็คงแตกเลยละมั้ง แถมกางเกงกับหมวกกิ๊บก็ยังไม่ได้ enchant กิ๊บว่าเอาไว้โอกาสหน้าน่าจะดีกว่า แต่เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวและกลับมาที่นี่ได้อีก เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยจดพิกัดเอาไว้ค่ะ จากนั้นกิ๊บก็วิ่งไปเรื่อยๆกะว่าจะออกจากป่าให้ทันก่อนตะวันตกดิน และในที่สุดกิ๊บก็พ้นป่ามาได้ แล้วก็เจอบ้านค่ะ แต่ดูจากบ้านที่มืดตื้อแบบนี้แล้ว ชัดเลยค่ะว่าไม่ใช่บ้านที่กิ๊บอยู่แน่ๆ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นบ้านที่กิ๊บเจอในวันที่1นะคะ เช้าวันต่อมากิ๊บก็รีบวิ่งย่ำโคลนเพื่อจะกลับไปบ้านให้เร็วที่สุด วิ่งแบบไม่หยุดพัก คอแห้งผากกระหายน้ำจนเลือดลด ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนั้นจะฝืนตัวเองทำไม แต่ก็สงสัยเป็นเพราะว่าน้ำที่บ้านมันอร่อยกว่าน้ำที่อื่นละมั้ง มั้งนะ จากนั้นกิ๊บก็เก็บของ craft หมวกเพชร แล้วก็ออกไปเช็คฟาร์ม โอ้โห ผักกิ๊บไม่โตขึ้นเลย แถมดูสิคะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ใกล้เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วมั้งเนี่ย วันอันสงบสุขจะให้กลับมาและรีบออกเดินทางทันทีก็กระไรอยู่ กิ๊บทำการปรับปรุงพื้นที่บ้าน ทุบรั้วแล้ววางใหม่ให้มันเป็นระเบียบกว่าเดิม แน่นอนว่าต้องปักไฟเพิ่มความสว่างด้วย อันนี้กิ๊บไม่รู้นะคะว่าปรสิตมันสนใจแสงไฟหรือเปล่า แต่กิ๊บว่าคงไม่หรอกมั้ง วันที่ 42 กิ๊บปรับปรุงบ้านด้วยการล็อกกำแพงกั้นห้องออก เพื่อให้บ้านกว้างและโปร่งขึ้น ดูสิคะแบบนี้ก็ไม่อึดอัดแล้ว จากนั้นกิ๊บก็มาเคลียร์ปรสิตแล้วออกไปลุยงานทุบรั้วต่อ คือเอาจริงๆกิ๊บเป็นคนพวกประเภทเลือดกรุ๊ปเอค่ะ แบบว่าเห็นรั้วมันขึ้นเบี้ยวๆแบบนี้แล้วมันทนไม่ได้จริงๆอยากจะให้มันขึ้นตรงๆ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอะไรเงี้ยทำงานข้างนอกเสร็จตะวันตกดินก็กลับมาทำงานในบ้านต่อ แต่สงสัยจะทำเพลินไปหน่อยค่ะ ร่างกายมันหนาวมาก กิ๊บพยายามนอนแล้วก็นอนไม่ได้เพราะมันหนาวเกินไป งานงอกเลยค่ะ พวก monster มันก็เริ่มทยอยมากันแล้วด้วย เอาบล็อกหินไปอุดทางเข้าประตูเสร็จ กิ๊บก็มายืนอังไฟเพื่อกลบความหนาว หันมาทีไฟมันลามเฉยเลย โอ้โห เกือบไฟไหม้บ้านแล้วไหมคะเนี่ย แล้วกิ๊บก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีแคมป์ไฟนี่หว่า ก็เลยยืนเอาตัวอังไฟจากแคมป์เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ไหนๆก็นอนไม่ได้แล้วกิ๊บก็เลยใช้เวลาทั้งคืนในการ enchant ชุดเกราะที่เหลือทั้งตัว เช้าวันที่ 43 ไฟในแคมป์ไฟก็มอดดับลง กิ๊บพยายามจุดใหม่แต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้แล้วใช้เลย ไม่สามารถเอามา reuse ใช้ใหม่ได้นะคะ กิ๊บเอาธนู enchant ติด power ที่ได้มาเมื่อคืนเอามาตีบวกรวมกับธนู infinity ที่กิ๊บมีอยู่ก่อนหน้านี้ แล้วก็ออกไปตัดไม้เพื่อเอามาใช้เป็นฟืนสำหรับทำแคมป์ไฟจะว่าไปบ้านหลังนี้มันมีห้องใต้หลังคานี่นา กิ๊บก็เลยทำทางขึ้นห้องใต้หลังคาจากในตัวบ้าน น่าเสียดายที่โลกนี้ไม่มี mod เฟอร์นิเจอร์ไม่งั้นกิ๊บจะแต่งบ้านให้สวยเหมือนกันใน SCP เลย วันที่ 44 กิ๊บลงมาในเหมืองเพื่อขุด obsidian กะจะเอาไปทำโล่สำรอง เนื่องจากปรสิตมันตีแรงมากเกราะเหล็กนี่แตกง่ายๆเลย จะให้ใช้โล่เพชรก็ของไม่พอ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้โล่ที่มันดีรองลงมาก็คือโล่ obsidian นี่แหละค่ะ พอทำสิ่งที่ต้องการเสร็จหลายๆอย่างกิ๊บก็เริ่มคิดหนักแล้วว่ากิ๊บจะทำอะไรต่อดี จะให้กิ๊บเข้าไปลุยในแลบบาบาดอนทั้งๆที่มันกำลังจะเข้าหน้าหนาวแบบนี้กิ๊บว่ามันก็ยังไงอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยกิ๊บควรจะรอให้หมดหน้าหนาวแล้วกิ๊บค่อยไปลุยน่าจะดีกว่า แม้ตอนนี้หิมะจะยังไม่ตกแต่ดูสิคะน้ำรอบข้างมันเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว และกิ๊บก็ปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมา ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำกิ๊บก็เลยทำเป็นทางเดินถนนง่ายๆกะให้มันทอดยาวไปถึงหน้าทางเข้าป่าของแลบบาบาดอนเลย ไม่รู้ว่ากิ๊บคิดผิดคิดถูกนะคะ ที่มาทำถนนเนี่ยเพราะว่ากิ๊บเสียเวลาทำทางไปตั้ง4วันแน่แล้วตอนนี้อากาศมันหนาวจนแทบจะทนไม่ไหวเลยค่ะกิ๊บพยายามปักไฟตามทางเดินกลับ แล้วก็ฝ่าความหนาวไปด้วยสักพักใหญ่ๆเลยกว่าจะถึงบ้าน กิ๊บไม่รู้จะจัดการยังไงกับความหนาวนี้ดีเลยค่ะ เพราะมันไม่มีอุปกรณ์สำหรับมาอัปเกรดชุดให้มันอุ่นด้วย จุดไฟในบ้านก็กลัวไฟจะไหม้กิ๊บก็เลยมาเทลาวายืนอยู่นอกบ้านเนี่ยแหละค่ะ เอ้ย อุ่นจริงๆเลย แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไปอุ่นในบ้านได้นะ วันต่อมากิ๊บหามุมว่างๆในรั้วเอามาทำเป็นคอกสัตว์ ใช่แล้วค่ะ กิ๊บจะไปจับสัตว์มาเลี้ยงนั่นเอง กิ๊บเหมือนว่าเคยเห็นไม่วัวก็แกะแถวๆนี้นะคะ ว่าจะไปเดินล่อมันมาซะหน่อย โอ้โห แล้ววันนี้ไม่รู้ผู้ปรสิตเป็นอะไรนะคะ ดูดิมันคึกคักกันใหญ่เลย เหมือนมันจะอารมณ์ดีหรือไม่ก็อากาศดีอะไรของมันหรือเปล่านะ เอาเถอะค่ะวันนี้เน้นสร้างกันแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยออกไปจับสัตว์กลับมาก็ได้ สร้างไปก็เสียวไปกลัวไอ้ตัวนั้นมันจะเห็นกิ๊บแล้วพุ่งเข้ามาจริงๆเลยอะวันต่อมากิ๊บรีบเข้าไปในป่าแต่เช้า เดินเข้ามาแค่ชายป่าก็เจอฝูงแกะอยู่ฝูงหนึ่งว่าจะเอามันกลับบ้านแต่ว่าดูดิคะกิ๊บหนาวตลอดเวลาเลยกิ๊บไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเนี่ยอยากจะรีบกลับบ้านจริงๆเลย คือที่จะเอาแกะกลับไปไม่ใช่อะไรนะคะกิ๊บเจอวิธี craft ชุดกันหนาวเสื้อกันหนาวด้วยการใช้ขนแกะเอามา craft อะค่ะ ก็เลยว่าจะเอาแกะกลับไปเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ตัดขนมันอะไรแบบเนี้ยกิ๊บพยายามเดินถือข้าวล่อมันมาทั้งฝูง แต่ดูเหมือนว่าที่ตามมาจะไม่ได้มีแค่แกะนะคะ กว่าจะเอาพวกมันเข้าคอกได้หมดก็ปาเข้าไปเกือบเย็นเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วหนาวมากๆ กิ๊บต้องใช้อาศัยเพิ่มความอุ่นให้กับร่างกายด้วยการเทลาวาแล้วเอาตัวอังนะเนี่ย นี่ถ้ากิ๊บไม่มีถังลาวากิ๊บไม่รู้จะรอดยังไงเลยนะคะ เพราะว่าหมดนี้ไฟจากไฟแช็กมันอุ่นไม่พอค่ะ กิ๊บตัดขนแกะแล้วเอาไป craft ไปชุดกันหนาว แต่ว่าใส่ขนาดนี้แล้วมันยังหนาวอยู่อีกเหรอ หรือต้องห่มทั้งตัวกันแน่ว่ะ ตอนเช้ากิ๊บเดินมาดูจุดที่เจอปรสิตเยอะๆเมื่อวันก่อน ชัดเลยค่ะมีหน่ออ่อนปรสิตงอกอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย แถมโตเกือบเต็มที่แล้วด้วยมั้งเนี่ย กิ๊บกะจะใช้ step เดิม หมายจะเดินเข้าไปเพื่อเทลาวา แต่ว่าไอ้ความหนาวมันเล่นงานเลยตอนนี้เนี่ยโอ้ยคนยิ่งยังใช้สมาธิอยู่แต่ช่างมันเถอะค่ะวิ่งเข้าไปแล้วก็เทลาวาใส่แม่งเลย ระหว่างที่มันโดนไฟไหม้มันก็ปล่อยลูกน้องมันออกมา เป็นเจ้าตัวที่หน้าตาเหมือนสับปะรด แล้วก็เอ๊ะ อันนี้กิ๊บไม่ได้คิดเองใช่ไหมมันกำลังเดินทางนี้เหรอ เดี๋ยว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 ขอถอยไปตั้งหลักก่อนนะอ๋อธนูสอยมาจากตรงนี้แล้วกัน อ้าว ดอกเดียวตายเลยเหรอ สงสัยเลือดน้อยเพราะว่าโดนลาวามามั้ง พอหน่ออ่อนปรสิตถูกกำจัดเสร็จกิ๊บก็เข้าไปเก็บกู้ลาวาคืน คือตอนนี้ลาวาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับกิ๊บเลยนะคะ ไม่มีมันกิ๊บอยู่ไม่ได้จริงๆในฤดูหนาวแบบเนี้ย และด้วยความที่กิ๊บอยากจะรู้มากค่ะว่าเมื่อไหร่จะหมดฤดูหนาว กิ๊บจึงจำเป็นต้อง craft ปฏิทิน แต่ว่าส่วนผสมในการสร้างปฏิทินนั้นมันต้องใช้ควอตซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยวิ่งหาประตูนรกที่กิ๊บเคยเจอ แล้วก็เข้าไปกะว่ามาแค่นิดๆก็พอนะคะ เจอควอตซ์เสร็จกิ๊บก็จะกลับเลยอะโอเคควอตซ์อยู่หน้าประตูเลยตีตรงนี้เสร็จกิ๊บขอกลับเลยแล้วกันนะ กิ๊บเอาควอตซ์ที่ได้มาไป craft ปฏิทิน แต่ทว่าครับแล้วกิ๊บก็ลืมคิดไปว่าไอ้เจ้า mod ตัวนี้มันไม่มีเขียนบอกนี่นะว่ามันจะช่วงต้นกลางหรือปลายฤดูหนาวเนี่ย สุดท้ายกิ๊บก็ต้องประมาณเอาจากภาพตรงหน้านะคะ ว่าฤดูหนาวมันจะหมดเมื่อไหร่ เอาละค่ะคุณผู้ชมกิ๊บขอสารภาพเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเซต mod เนี้ยมันไม่มีฤดูกาลมาให้แต่แรกนะคะ แต่กิ๊บเอา mod เปลี่ยนฤดูมาใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อความท้าทายค่ะ คือกิ๊บไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ไงก็เลยคิดว่าใส่เข้าไปมันน่าจะตื่นเต้นดี ปรากฏว่าโอ้โหโคตรภาระชีวิตเลยค่ะ คือกิ๊บไม่สามารถทำอะไรได้เลยในฤดูหนาว คือกิ๊บจะออกไปสำรวจข้างนอกก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเดินไปแล้วมันก็แป๊ะแป๊ะแล้วด้วยความที่กิ๊บลงไปแค่ mod ฤดูใช่ไหมกิ๊บไม่ได้ลง mod เสริมความอุ่นในร่างกายอะไรแบบเนี้ย นอกจากชุดกันหนาวแล้วมันก็เลยไม่มีตัวเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายหรือบอลอุ่น เอามาใส่ครับชุดเกราะเพื่อให้มันอุ่นขึ้น คือไม่มีค่ะ กิ๊บก็เลยต้องอาศัยอยู่มีชีวิตรอดอยู่ด้วยกันหาอะไรอุ่นๆ ประคบตัวเอาไว้นะคะ แล้วไฟจากแคมป์ไฟเนี่ยมันอุ่นไม่พอค่ะ จะจุดไฟแช็กในบ้านก็กลัวไฟไหม้ กิ๊บก็เลยต้องออกไปสร้างบ้านหินข้างนอก แล้วก็จุดไฟแล้วก็ยืน AFK ค่ะ กิ๊บไม่ได้อัดในช่วงนี้นะ กิ๊บขอบรรยายเอาละกัน คือกิ๊บยืน AFK แล้วก็ออกไปเก็บของบ้างทำคอกสัตว์เพิ่มบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะคือยืน AFK เลยค่ะ แล้วด้วยความที่ว่ามันว่างมากๆอ่ะ กิ๊บก็เลยเปิดอนิเมะดูค่ะ ดูไปประมาณ 8 ตอนได้อ่ะ กะว่ารอให้ฤดูหนาวมันผ่านไปค่ะ ซึ่งกิ๊บก็ลองไปหาข้อมูลดูนะ รู้สึกว่าฤดูหนึ่งฤดูเนี่ยจะประมาณ 20 วันมั้ง และอนิเมะที่กิ๊บดู 1 ตอนมันเท่ากับวันในเกมนะครับประมาณ 2 วันครึ่งค่ะ อันนี้คือกิ๊บนอนข้ามกลางคืนนะคะ เพราะว่ากิ๊บไม่ได้ปล่อยให้มันถึงกลางคืน แล้วในที่สุดวันที่ 70 ฤดูหนาวก็กำลังจะหมดไป ดูกิ๊บแต่งตัวสิคะ ปุกลุกปุบปุยมากเลยอะและนี่นะคะ ห้องที่กิ๊บเอาไว้อบอุ่นร่างกายชั่วคราว คือไปจุดไฟที่นั่นไม่ได้จริงๆค่ะ บ้านหลังนั้นมันเป็นไม้ทั้งหลัง กิ๊บว่าต้องวอดวายแน่ๆเลยอะส่วนอันนี้ก็เป็นคอกวัวที่กิ๊บทำเพิ่มขึ้นมาไหนๆกิ๊บก็จับได้ทั้งวัวทั้งแกะแล้วกิ๊บก็เลยจับวัวกิ๊บไปอะไรมันวิ่งกันทำไมอะอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรกัดอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยวัวกิ๊บติดเชื้ออุ๊ย อ้าวเฮ้ยลูกกระเด็นออกมาเดี๋ยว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 เฮ้ยตัวข้างในมันโดนกัดเหรอมันแพร่เชื้อเหรอโอ๊ยอย่ากัดวัวฉันเดี๋ยวเดี๋ยวคือตัวปรสิตมันกัดตัวที่มันปกติเหรออุ้ยโอ้เอ้าโดนอะไรวะอุ้ยลูกแป๊บนึง เดี๋ยวมันยังเหลือตัวมันยังเหลือตัวปกติไหมเนี่ย อุ้ย โอ๊ยโอ๊ยอี โอ๊ยทำไมไม่ โอ๊ยไม่เหลือตัวปกติเลยเหรอ โอ้ my god โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยยังไม่หมดเหรอ โอ๊ย โอ๊ยตายหมดเลยเหรอ อะไรวันเนี้ยโอ้ คือกิ๊บไม่รู้ว่ามันไปติดเชื้อตอนไหนอะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ จะตัวเล็กมา อุ้ย ผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว น่าจะอารมณ์แบบแม่มันโยนมันออกมามึงเพื่อปกป้องลูกอะไรเงี้ยนะคะ โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยหนูรอดอยู่ตัวเดียว อุ้ยขอโทษนะไม่ช่วยไม่ทันอ่ะ เฮ้ยมันติดเชื้อได้ยังไงมันเนี่ยกิ๊บอุดไว้ก่อนแล้วกัน อาจจะมีตัวอะไรปีนเข้าข้างบนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะไอ้พวกนี้มันปีนเข้าได้ด้วยอะ โอเค หวังว่าข้อแกะจะไม่เป็นไรนะ ไหนดูดิ โอเค ปกติอุ้ย เดี๋ยวนะ มีหน้าตาไม่ปกติตัวนึงอะ โอเค ตัวอื่นปกติใช่ไหม โอเค ตัวอื่นปกตินะคะ โอ้โห แล้วทำไมวัวติดยกคอกว่ะ หรือเพราะว่าอันนี้มันยังมีอย่างน้อยก็มีช่องแยกอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้มันกิ๊บไม่แน่ใจนะคะ มันติดเชื้อเองหรือว่ามีตัวอะไรมาแพร่พันธุ์ใส่มันนะเนี่ย โห แล้วดูพื้นตรงนี้ดิคะ มีเชื้อโรคกระจายอยู่ด้วย มันมาตอนไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ก็มี อุ๊ยแล้วเกือบลามเข้าบ้านแล้วนะเนี่ย อ๋อใช่คุณผู้ชมคะตรงนี้ค่ะ นี่คือบึงน้ำที่ก่อนหน้านี้มันเป็นมีปรสิตอะไรมาติดใช่ไหมก็เลยต่อให้มันเหมือนเป็นน้ำตกค่ะ แบบนี้เป็นไงสวยดีใช่ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วทำทัศนวิสัยให้สวยงามไปเลยนะคะ เพราะว่ามันว่างอยู่จริงๆอะเอาล่ะทุกคนได้เวลาแล้วนะสำหรับ Minecraft Parasites เอาชีวิตรอด100วันในโลกปรสิตกิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ part หน้ากิ๊บจะยิงยาวให้ถึง100วันเลย ถ้ากิ๊บไม่ตายซะก่อนนะซึ่งภารกิจใน part หน้าของเราก็คือไปสำรวจแลบบาบาดอนนั่นเองค่ะ ไม่แน่นะเราอาจจะได้รู้ต้นตอของการกำเนิดเชื้อปรสิตพวกนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือพิมพ์คอมเมนต์ให้กิ๊บอ่านเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสำคัญมากๆเลยนะคะ กดติดตามด้วยล่ะโอเคค่ะคลิปนี้กิ๊บคงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบ๊ายบาย สติกเกอร์ลายกิ๊บปุริและผองเพื่อนออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ